อนดูมีคนรู้งานค่ะ คลานมารอแม่ที่เสื่อที่ผ้าแล้วค่ะ รอแม่จะให้แม่ทำความสะอาดให้ น้องรู้ค่ะ รู้จักภาษา จะให้แม่ทำความสะอาดให้แล้วเหรอลูก ฮะ ได้เวลาทำความสะอาดชูชิแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดให้ชูชิกันนะคะ ชูชิมานอนรอแม่ก่อนแล้วค่ะ เอาผ้าออกก่อน ต้องเอาอันนี้ล็อกไว้อีกทีนึงนะคะ ไม่งั้นมันจะหลุดแพมเพิร์สเนี่ยเป็นแผลแล้วเนี่ย ชอบถอดชอบถอดกางเกง เดินนะคะ เดินลากขา เดี๋ยวเอาบีบฉี่ก่อนนะคะ บีบฉี่ก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ขอควักอึก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ บีบฉี่ควักอึเสร็จแล้วนะคะ ทำความสะอาดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาใส่แพมเพิร์สกันค่ะ แพมเพิร์สของชูชิใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ใช้ดีค่ะ ของชูชิใช้ไซส์ เอ็ม ค่ะ ยี่ห้อนี้โอเคค่ะ เดี๋ยวก่อนนะลูก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยไอ้นี่นะคะ รอมาม่าบอกแล้วก็ค่อยพลิกตัว พลิกตัวไปทางโน้นลูก โอเค คนเก่ง ยุง ยุงเริ่มมาแล้วค่ะ ยุงเริ่มมาแล้ว ไม่รู้ลูกใส่แพมเพิร์สแล้วก็ต้องใส่กางเกงสวมอีกรอบนึงนะคะ กันแพมเพิร์สหลุดค่ะ เอาที่กลับตัวลูกกลับอึ๊บอึ๊บกลับตัวแล้วค่ะอึ๊บโอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่ กระโปรงปลอกหมอนค่ะ ทับอีกทีนึงกันน้องลากขานะคะ เวลาน้องเดินลากขาจะได้ไม่เป็นแผล อืมเป็นไงลูก น้อง แต่ก่อนน้องหูตั้งนะคะ ซูชิแต่ก่อนเขาหูตั้งค่ะ แล้วน้องเป็นเหมือนกับห่อเลือดที่หูอะค่ะ เหมือนกับเส้นเลือดฝอยเขาแตกหรือยังไงอย่างเงี้ย แล้วก็จะเป็นห่อเลือดเป็นตรงบวมๆ พอเป็นเป็นแล้วก็ข้างนึงหาย อีกข้างนึงเป็น หูก็เลยหงิกทั้งสองข้างอะค่ะ สงสัยน้องเขารำคาญนะคะ หูน้องหงิกนะคะเนี่ยไม่ใช่ น้องแต่ก่อนเขาไม่ได้หูหูตกอย่างนี้นะคะ น้องก็หูตั้งค่ะ เป็นหมาหูตั้ง พอหูหงิกแล้วก็ ห้อยลงมา สงสัยน้องจะรำคาญค่ะ ก็เลยสั่นหัวบ่อย รำคาญหูตัวเองอะค่ะ ตอนแรกแม่ก็คิดว่าน้องคันหูหรือเป็นอะไร โอเคค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อืม จุ๊บจุ๊บขอบคุณมาม่าเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้ว นะ คนเก่ง คนเก่งของแม่